สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกอยู่ที่หน้าบ้านน้องอ้อยเองจ้า มื้อนี้อยู่กับต้นไม้หน้าบ้าน ถนนหน้าบ้านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถนนที่ รอบอ่าสระของของวัดของสาธารณะนะคะ ก็มื้อนี้หลังจากที่น้องอ้อยไปเบิ่งเขามาแล้ว ก็เลยไปเบิ่งเขาอีพ่อตะทงมาก็เลยมื้อนี้ก็เลยจะให้เพิ่นมาดูดเขา อ่า ให้รถดูดเขามาดูดเขาก็เลยมาเตรียมสถานที่ไปถัดตากเขาจ้ะนี่อันนี้ก็จะเป็นที่สาธารณะนะจ๊ะเนาะเราสามารถ อ่ามาตากเขาได้ชาวบ้านอ่าหมู่บ้านเพิ่นกำลังกู้ไป อันนี้ก็หน้าเพิ่นกะ หน้าของน้องอ้อยเพิ่นกระดูดคือกันดูดพร้อมกันก็เลยสิตากสองเจ้าก็เลยกวาดไอ้ก็ได้ไอ้ทรายมาซอยแล้วเดี๋ยวประมาณ เที่ยงน้องอ้อยก็จะไปหน้าไปเบิ่งรถดูดเขาเพิ่นดูดพอดีคุณพ่อบ่อยู่ก็เลยจะต้องดูแลหน้าที่แทนคุณพ่อนะคะ คุณพ่อไปทำธุระไปหลายวันค่ะ ไปสี่หาวันก็พอดีมันโท่มกับอัน ดูดเขาพอดี เนาะยังว่าแหละเนาะลูกชายบ่มี จะเป็นเป็นลูกชายให้พ่ออะเดี๋ยวน้องอ้อยทำความสะอาดร้านนี่ก่อนแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวน้องอ้อยจะพาไปเบิ่งอ่ารถดูดข้าวก็รถดูดข้าวประมาณเที่ยงเดี๋ยวน้องอ้อยก็ก็จะมีเมนูเด็ดๆสำหรับมื้อเที่ยงนะคะเนาะนี่ อันนี้ก็อยู่ไกลวัดเนาะเสียงจักจันเขตอภัยทาน นี่เนี่ยนี่พูดเนาะเบิ่งจักจันหลายบ่หลาย นี่ค่ะ ลอกคาบไปแล้วนี่จักจันลอกคาบค่ะอ่ะน้องอ้อยเบิ่ง เสียงแห้งๆเสียงดังๆพุ่นน่ะ นี่ค่ะมาแล้วค่ะหลังจากที่อันกวดอันล้านตาเขาแล้วน้องอ้อยก็สิมาตำบักหุ่งถาน่าก็มาถาแล้วทางพี่กะเตรียมมันนี่เรียบร้อยแล้วก็สิมาตำบักหุ่งถารถดูดเขานะคะเนาะอู้พี่น้องคะน้องอ้อยอยากให้เบิ่ง เบิ่งอันนี้ใกล้ๆเถียงหน้า
พูดนะคะพี่น้องคะ
กกบักมี่ นั่นนะคะเดี๋ยวสิตัดไปแกงค่ะพุ่นนะ เต็มอยู่ค่ะพี่น้องพุ่นนะพุ่นนะกำลังพอแกง กินเมียงเนาะมีแก้วบองพุ่นนะ น้อยๆ โอ้เต็มต้นอยู่ค่ะ อันนี้ก็กกบักม่วงพ่อเป็นโฮม นะกกบักม่วงไปเศร้าโฮม อันนี้ค่ะ ข้าวเที่ยงของเราวันนี้ หมูย่าง อันนี้ไฟแห้งจังหน่อยจะสิตำบักฮวงนี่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  น้ำไม้ต้ม น้อยต้มหมู่บ้าน ต้มจืดแล้ว <laughs> นี่ นี่ของเรามีท็อปปิ้งด้วยตำบักหุ่งแล้วก็โรยด้วยท็อปปิ้งเฮา นี่มะเขือส้มหน่อยอ่ะเดี๋ยวจะตำละค่ะเดี๋ยวตำบักหุ่งทางผุนคุณนากะย่างหมูไปเบิ่งหมูย่างคุณนากันจ้า
ยังแม่เฮ็ดหยัง กินแม่งกินนู่นสุดตัว
โอ้ยบ่ถามหมูเลยเนาะมันแม่งกินนู่นที่ไปเก็บมื้อนั้นขัวใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ
ตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่แห้ง
ลูกก็เก็บไปสุเก็บอยู่สากิน
<laughs> นี่แหละจังธรรมชาติเอาไปเบิ่งหมูเฮากัน หมูย่างหมูย่าง พักเที่ยงนะจ๊ะพักเที่ยงบุ้ยคุณคุณนา ย่างหมูดำค่ะหมูดำบ่แม่นไก่ดำนะจ๊ะหมูดำ
หมูดำหมูด
มันเปรี้ยงปานนี้นี่หมูนิ่นเลยน่ะ
<laughs> หมูนิ่นหมูนิ่น
หมูนิ่น
อืมทวนน่ะจังได้กระแสผู้เจ้าเก่าจะกินข้าวทง
ำทานมันอยู่ใกล้นั่นลงไป
อืมมันต้องละเทออก
ตื้นมันตื้นลำ
อืม ก็อันนี้กัน ปลาขี้โก ของฝากจากสุโขทัย
มาหัวขาด
พี่น้องฝากมาให้พ่อใหญ่เล็กจ้ะ มื้อนี้ก็สิมาถารถดูดเขาเนาะ หารถดูดเขาเพิ่นว่าจะมาประมาณบ่ายๆ
เอายัง
ทางพูดกับตำบักฮุงแล้วไปเบิ่งไอ้เคยตำบักฮุงกันจ้ะ
โอ้ยเบิ่งไอเคยตำบักฮง โทรศัพท์
เอ้ยท่าเอาเก้าอี้บ่พี่กบ
ไม่เอาไม่เอาอะไร
คือนางยองยองคือแท้อีสานพันแท้ตัวนี้เคยพันแท้
ฮัลโหล
ว่านะตำบักฮุง
อยู่หน้าออกมาพี่มา
เบิ่งตำบักฮุงไอ้เคยเรียน
กำลังสิตำบักหุ่ง รถดูดว่าสักบายว่าสั่นมาถ่ารถ
ใส่เยอะไหม
เอาแล้วแต่อันนี้รสชาติพี่กบเลย
ดูด แต่สิว่าอีหลีตีได้ออกมาถ่าอยู่นี่
อืมสิชิมตำบักฮุงไอ้เคยเบิ่ง
อ้อยเป็นคนติดต่อ
อ่าตำบักฮุงไอ้เคย
มีแต่ประทัดไปหมด
งานนี่มาลง
อืม หอมหอม
อ้ายแต่ว่าสี่นะ
ควร น้ำอีรี่ อ่ะชิมเลยน้ำลายแตกตัวละ
ไอ้เคยไอ้ไส้มัน ไอ้ไส้นี่ ภาษาเมียง
อืม
แหบอยู่
ใส่ไหนใส่อะไร
นี่เอาแค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วค่ะนี่เด้อเดี๋ยวก็สินั่งกินละ
น่ากินบ่
เดี๋ยวก็สิทารถดูดมา
อร่อยอร่อยผู้ใดเป็นคนมักเลย
นะคะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แมงกีนูนมีลาบซีนหน่อไม้ต้มแล้วก็ตำบักหุ่งเอาน้องคู่ปิ้งปลาหิโกสองตัวนึงบ่
คนจน บ่แล้วเนาะแม่นบ่จัง
นี่เดี๋ยวท็อปปิ้งเรามีท็อปปิ้งด้วยบ่โรยดอกผู้ใดมากกะใส่
อาหารคนจนผู้ยิ่งใหญ่เฮา
จนผู้ยิ่งใหญ่อ่ะเดี๋ยวบัดทีนี้มัวกะสินั่งกินแล้วเด้อจ้า
จนอย่างเราก็มีกินไว้
เดี๋ยวกะสิทาเบิ่งรถดูดด้วยบัดนี้เด้อจ้าเด้อ
นะคะพี่น้องคะรถดูดมานะจ้า อ่าอีเขา เขาอีพอได้ ดูดนะจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆกันวิธีดูดข้าวอันนี้ของน้องอ้อยดูดของน้องอ้อยแล้วเดี๋ยวไปดูดของอันคนหน้าต่อเด้อจ้าเด้อ ก็ได้ก็เดี๋ยวก็สิได้เอาไปตากละ เบิ่งไกลๆกันจ้า ข้าวเดียวก็ได้แล้วจี้นี่ ข้าวเดียวก็แล้วเลยนี่จ้า ไม่เดียวนึง แต่เบิ่งเด้อจ้าเด้อเขาสามให้นี่ของอีพ่อสิได้จักกระสอบ กาบ่ถือคือกันจ้ะเพราะว่ามันแล้วแต่ มันสิแน่นหรือจังใดมัน งามบ่งามนะจ้ะเนาะแต่ว่าเป็นแต่ได้หลายอยู่ค่ะ พ่อเบิ่ง นี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะเป็นสัญญาณว่าเริ่มงานแล้วค่ะ พอเพิ่นดูดแล้วมันก็จะตัด ก็จะเป็นเฟี้ยง แต่เม็ดข้าวไม่เหลือแล้ว อ่าเดี๋ยวแป๊บเดียวใช้เวลานานเท่าไหร่เดี๋ยวจับเวลาดูนะคะ สามไร่นะคะที่สำหรับอันพี่น้องบางท่านสงสัยว่าอ่าพ่อน้องอ้อยสูบน้ำมาแต่ใดเนี่ยค่ะห้อยสูบมันก็จะเป็นสาของหมู่บ้านคือกันค่ะสูบมาหนีพอดีมันใส่น้ำมาหลายเนาะถ้าถ้าปลูกข้าวเอาหลายก็นี่กะอัน อ่าบ่พอคือกันค่ะน้ำมันก็เป็น ตื้นๆนะคะเนาะนี่มันที่เพิ่นสูบมาแต่ที่จริงมันจะมีหนองใหญ่ๆอยู่ฝากฝากทางป่าหญ้าพุ่นไปอีกหน่อยนึงคือทางผีเออทางผีทางผีจ้ะมันจะเป็นหนองใหญ่อยู่แต่ว่าน้ำมันมาบ่ถึงน้ำมันจะมีแค่นี้แหละค่ะ เอ้มาแล้วมาแล้วรถเกี่ยวข้าวของคุณพ่อ
หอยพองามงามอ่อนซ้อนค่ะ แต่ว่ายังว่าละเนาะแห้งผู้เดียวจะเฮ็ดหลายกว่านี้ก็ดูแลบ่ทั่วถึงเอาซ้ำแห้งเฮาเฮ็ดนะจ๊ะ
นี่นะคะพี่น้องคะ ฝากทาง ผักไอ ทางของทางที่ทางน้องพ่อน้องอ้อยเฮ็ดนาเนี่ยคือมันจะเป็นคล้ายๆที่ลุ่มเนาะก็สามารถเฮ็ดข้าวได้แต่ว่าพ่อ บางใดที่ว่าเนินขึ้นมาแหน่จักหน่อยเพิ่นก็จะปลูกบักนัดสมัยตะกี้บ่มีบักนัดก็จะเป็นไร่มันแบบนี้จ้ะนี่ทางนี้ก็จะเป็นไร่มัน ทางนี้ก็จะเป็นไร่มันก็จะเป็นไร่มันสมัยตะกี้โน่นเนี่ยทางทางโน่นคือบริเวณแถวเนี่ยค่ะเพิ่นก็จะเป็นไร่มันเบิดเลยแต่ก็พอมาเปลี่ยนว่ามันราคาถูกแน่อิหยังแน่เพิ่นก็เอาบักนัดมาปลูกเอาบักนัดมาปลูกแล้วก็
พี่น้องคะทางพี่
ก็ยังว่าคนที่ทำมันอยู่ก็ยังมีมันสำปะหลังเนาะค่ะเนาะ มันสำปะหลังช่วงนี้ก็กิโลละบาทปลายบักนัดก็ประมาณแล้วแต่เป็นเป็นบางช่วงแต่ช่วงนี้น้องอ้อยก็บ่แน่ใจบ่ฮู้ถึงสิบบาทบ่แปดบาทสิบบาทเนี่ยมั้งจ้ะถ้าน้องอ้อยจำบ่ผิดเนาะค่ะ แต่ว่ามื้ออื่นน้องอ้อยก็สิไปตัดบักนัดอยู่เด้ค่ะกะมื้อนี้ก็ ประมาณว่า ตอนเช้า น้องอ้อยก็เตรียมพื้นที่ไว้ถ้าตากข้าวเนาะมื้อนี้มาเกี่ยวข้าวให้พ่อก็ท่ารถเพิ่นจนว่าแลงเพราะว่ารถเพิ่นเอาไปเช็คเอาไปหยังอยู่รถดูดอะค่ะก็เลยรถรถนี่รถดูดนี่ก็คือประมาณ เป็นของคนบ้านหนองหวายคือกันค่ะ ใช้บริการคนบ้านเดียวกันเนาะนี่ค่ะมันก็จะเป็นก็จะเปลี่ยนมือครับ เปลี่ยนมือครับ นี่ค่ะ ดูดเสร็จแล้วก็จะมีรถพูนรถดำจอดถ่ายอยู่พุ่นนะคะรถดำ เห็นไหมคะนะรถดำ รถดำน้อยเอาไว้แต่ใส่เขาพอดูดมันอุ้มนั้นมันเต็มแล้ว อุ้มนั่นเต็มแล้วก็ เพิ่นก็สิถ่ายใส่รถดำก็สิ ขนไปตากที่บ้านน้องอ้อยเนาะ อันรถคันนี้ก็ได้ประมาณตันกว่าๆถ้าน้องอ้อยจำบ่ผิดเนาะค่ะเนาะ ที่สอบถามมาเมื่อกี้อ้อยก็บ่แน่ใจ สงสัยอันนั้นทีมงานนั้นเพิ่นกำลังจะเปลี่ยนมือกันครับเพราะว่าอาจจะฝึก ฝึกให้ครับนำล่ะจ้ะอืม กำลังฝึกกันขับรถ ยังว่าล่ะเนาะมันต้องมีตัวแทนแน่ผู้นึงเมื่อยก็ได้เปลี่ยนมือกันทำงานนะคะเนาะ อ่ะมื้อนี้ขอให้ได้หลายๆเขาอีพ่อค่ะเดี๋ยวจังไดก็ อ่าเดี๋ยวนี่น้องอ้อยก็จะเอาไปตากหน้าบ้านน้องอ้อยแต่ตอนนี้เย็นแล้วก็คงจะไปเทใส่ล้านไว้แล้วก็จะ ตุ้มตุ้มตุ้มไว้มื้ออื่นจังสิตากอะค่ะคงสิบ่ทันเพราะว่าตะเวนมันตกดินแล้วเนาะกะจังใดน้องอ้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ติดตามน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกขอบคุณหลายๆกับคำแนะนำคำติชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านนะคะที่อ่าติดตามน้องอ้อยให้กำลังใจน้องอ้อยมาตลอดน้องอ้อยจังใดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณอีหลีค่ะก็ขอบคุณหลายๆจ้ามาขอบคุณหลายๆจ้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า รถดำมาแล้วค่ะรถดำ มารอรับข้าวแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่น้องคะอันนี้เพิ่นก็จะ เอาข้าวใส่รถแล้วเด้อเอา ปาด เนื้อเอาอีพ่อ ข้าวอีพ่อถึงอยู่ถึงอยู่ นี่ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วค่ะไปแล้ว
รอบที่สองค่ะรอบที่สองไปแล้วพญาเด็กเฮ็ดหน้าจ้ะสิบ่ได้ออกมาทำมันเฮ็ดหน้าใส่ติจ้า <laughs> ทีแรกก็ว่าสิอันนั้นหยุดคลิปล่ะก็เห็นบรรยากาศดีๆก็เลยอ้าวเอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกจักน้อยนะคะเนาะก็เดี๋ยวจะได้เอาเข้าไปตากนะคะรอเบิ่งว่าจะได้ประมาณเท่าใดเดี๋ยวคอยดูนะคะว่าเขาคุณพ่อน้องอ้อยสามไร่นี้จะได้ ข้าวกี่ตัน